สวัสดีทักทายจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ อากาศดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ข้างนอกมองออกจากช่องหน้าต่างในครัวเรานะคะ เรานัดกับเพื่อนๆไว้ว่าจะเอาน้องเขม่ากับเมโลดี้นะคะ ไปเดินวันนี้ แต่ก่อนจะไปนะคะ เราจะไปเก็บผักแล้วเอาไปฝากเพื่อนค่ะ ช่วงนี้ผักออกเยอะนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ได้มาหนึ่งตะกร้าเลยค่ะ หนึ่งตะกร้า มี basil นะคะ เพื่อนเป็นฝรั่งนะคะ ชอบกิน basil แล้วก็จะมี chive นะคะ ก็คือหอมฝรั่งนั่นเองนะคะ ก็มะเขือเทศแตงกวานะคะ ตะกร้านี้จะเอาไปฝากเพื่อนค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ